ในรุ่งอรุณของวันที่ 7 เดือนตุลาคม เสียงระฆังวัดดังแผ่วเบา ท่ามกลางสายหมอกบางๆที่ลอยปกคลุมทั่วผืนแผ่นดินวันนี้ เป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ปีมะเส็ง วันมหาปวารณาวันที่พระภิกษุสงฆ์ทั่วแผ่นดินออกจากพรรษา และเป็นวาระแห่งบุญอันศักดิ์สิทธิ์ที่เทพเทวาเปิดประตูบุญประตูโชคลาภให้ไหลมาสู่โลกมนุษย์แสงอาทิตย์แรกของวันสะท้อนบนยอดพระเจดีย์เหมือนสัญญาณจากสวรรค์บอกเราว่าเวลาของการรับพรเริ่มต้นขึ้นแล้วผู้คนมากมายตั้งใจกราบไหว้พระทำจิตใจให้สงบ เพื่อเชื่อมต่อกับพลังแห่งพระรัตนตรัยและแสงธรรมของพระพุทธองค์ที่แผ่ไพศาลไปทั่วทุกสารทิศทุกคำสวดทุกเสียงระลึกถึงพระนามล้วนกลั่นออกจากความศรัทธาและความหวังว่าบุญกุศลในวันนี้จะเปิดหนทางใหม่ให้ชีวิตรุ่งเรืองให้โชคลาภเงินทองหลั่งไหลไม่ขาดสายให้การงานสำเร็จสมหวังและให้จิตใจเปี่ยมด้วยความสงบสุขวันนี้ไม่ใช่เพียงวันธรรมดาแต่ คือวันแห่งแสงบุญวันที่ฟ้าดินเปิดทางให้ผู้มีศรัทธาได้รับพรอันยิ่งใหญ่แห่งชีวิตเช้าวันนี้ผู้คนจำนวนมากต่างเตรียมอาหารใส่บาตรด้วยใจอ่อนโยนบางคนถือธูปเทียนดอกไม้เดินทางไปวัด บางคนอยู่บ้านแต่ก็เปิดเสียงสวดมนต์ให้ดังทั่วห้องเสียงสวดที่แผ่วเบาแต่ทรงพลังนั้นเหมือนเป็นกระแสแห่งพลังที่ไหลเวียนเชื่อมโยงระหว่างฟ้าและดิน ทุกคำสวดที่ออกจากหัวใจเปรียบดังสายทองคำที่ดึงดูดโชคลาภความมั่งคั่งและความสุขให้หลั่งไหลมาอย่างไม่ขาดสายผู้ฟังจำนวนมากกล่าวกันว่าการตั้งจิตภาวนาในวันมหาปวารณานั้นเป็นเหมือนการเปิดประตูบุญของตนเองเปิดทางแห่งความเจริญรุ่งเรืองและความสำเร็จในชีวิต วันมหาปวารณาไม่ได้เป็นเพียงวันแห่งพิธีกรรมทางศาสนาเท่านั้นแต่ยังเป็นวันที่เตือนให้เราย้อนกลับมามองภายในใจตนเองเป็นวันที่คนไทยเชื่อว่าพระอินทร์พระพรหมพระนารายณ์และเทพเทวาทั้งหลายจะเปิดประตูแห่งพลังบุญพลังเมตตาและพลังโชคลาภให้แก่ผู้ที่มีศรัทธาอย่างแท้จริงเสียงสวดนะโมพุทธายะมะอาอุ ที่ดังขึ้นช้าๆก้องกังวานเหมือนสะท้อนกลับไปยังสวรรค์บางคนหลับตาแน่นิ่งตั้งจิตอธิษฐานบางคนรู้สึกถึงพลังอันอ่อนโยนที่แผ่ผ่านหัวใจราวกับได้รับการปลอบโยนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเรื่องเล่าจากชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่หลายคนว่าหากผู้ใดตั้งจิตสวดมนต์หรือฟังบทสวดในวันมหาปวารณาอย่างตั้งมั่นไม่เพียงจะได้บุญกุศลมากมายแต่ยังเป็นการเปิดทางโชคลาภให้ไหลมาเหมือนสายน้ำทองเพราะพญานาคราชซึ่งเป็นผู้รักษาทรัพย์แห่งใต้บาดาลจะรับรู้ถึงแรงศรัทธานั้น และจะดลบันดาลให้ผู้มีศรัทธาได้รับพรแห่งความมั่งคั่งและความสำเร็จเสียงสวด ที่ว่าพญานาคราชนะกัปปติโตนะมามิหังเปรียบเสมือนการอัญเชิญพญานาคขึ้นมาจากสายน้ำให้ท่านเปิดประตูทรัพย์เปิดทางแห่งลาภผล และปัดเป่าความทุกข์ยากให้มลายหายไป ในช่วงเวลานี้ผู้คนจำนวนมากนั่งนิ่งฟังเสียงสวดอย่างสงบรู้สึกเหมือนเวลาหยุดหมุนทุกถ้อยคำจากบทสวดกลายเป็นแรงปลุกพลังภายในใจให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหลายคนกล่าวว่าเมื่อฟังเสียงสวดมนต์ในวันนี้ พลังใจที่เคยเหนื่อยล้ากลับฟื้นคืนเหมือนต้นไม้ได้รับน้ำหล่อเลี้ยงหลังจากต้องเผชิญความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานการต่อสู้เพื่อชีวิตและความไม่แน่นอนของโลกใบนี้วันมหาปวารณาจึงไม่เพียงเป็นวันแห่งการสวดมนต์แต่ยังเป็นวันแห่งการเริ่มต้นใหม่ของจิตใจ ผู้ประกอบการหลายคนกล่าวว่าวันนี้คือวันที่ควรเริ่มต้นสิ่งดีๆ ควรทำบุญทำทาน หรือเริ่มโครงการใหม่ เพราะถือเป็นวันที่พลังบุญหนุนให้สิ่งที่ตั้งใจไว้ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นหลายคน ตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าองค์พระว่าขอให้การงานราบรื่นการเงินรุ่งเรือง และครอบครัวเต็มไปด้วยความสุขความเชื่อเหล่านี้ ไม่ใช่เพียงความหวัง แต่เป็นพลังทางใจที่ทำให้ผู้คนกล้า ก้าวต่อไปในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน เมื่อแสงแดดยามสายเริ่มส่องแรงขึ้นเสียงสวด มหาลาภังภวันตุเม ดังขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนคลื่นเสียงแห่งพรที่ไหลซัดเข้าหัวใจของผู้ฟังทุกถ้อยคำ เป็นเหมือนคำปลุกพลังชีวิตปลุกศรัทธาในตัวเองให้ตื่นขึ้นอีกครั้งผู้คนกล่าวคำว่า สาธุ ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธาบางคนมีน้ำตาเอ่อเพราะรู้สึกถึงความอิ่มเอมที่ไม่อาจอธิบายได้ ในช่วงบ่ายผู้คนยังคงอยู่ในบรรยากาศแห่งบุญเสียงลมพัดผ่านใบโพเบาๆคล้ายเสียงกระซิบของพระธรรม ที่กำลังบอกเราว่าทุกสิ่งในชีวิตล้วนเกิดจากเหตุ และผลการสวดมนต์ในวันนี้ ไม่ใช่เพียงเพื่อเรียกโชคหรือทรัพย์สินเท่านั้น แต่คือการฝึกใจให้สงบฝึกให้เชื่อมั่นในพลังแห่งความดี เพราะเมื่อใจเราสงบความมั่งคั่งก็จะตามมาอย่างเป็นธรรมชาติ วันมหาปวารณา จึงเป็นวันที่รวมเอาพลังของธรรมะพลังของศรัทธา และพลังของความหวังเข้าไว้ด้วยกันเป็นวันที่ทั้งสวรรค์และโลกมนุษย์ เหมือนเชื่อมต่อกันด้วยสายบุญที่มองไม่เห็นผู้คนมากมายต่างเชื่อว่า หากได้ตั้งจิตอธิษฐานอย่างบริสุทธิ์ใจในวันนี้ จะได้รับพรจากพระพุทธเจ้า และเทพเทวาทั้งหลายให้ชีวิตรุ่งเรืองเหมือนแสงทองที่ส่องทั่วผืนฟ้า เมื่อถึงยามเย็นเสียงสวดบทสุดท้ายดังขึ้นเบาๆ เงินทองจงหลั่งมาโชคลาภจงหลั่งไหล มหาสำเร็จจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าเดี๋ยวนี้เถิด เสียงนั้นก้องสะท้อนอยู่ในใจของผู้ฟังทุกคนความสงบ และความอิ่มเอมปกคลุมทั่วทั้งกาย และใจเหมือนสายน้ำทองที่ไหลรินไม่สิ้นสุดวันมหาปวารณาในปีนี้ จึงไม่ใช่แค่วันแห่งพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ แต่คือวันแห่งการปลุกพลังชีวิต ให้กลับมามีความหวังมีศรัทธา และมีกำลังใจที่จะเดินหน้าสู่ความสำเร็จในวันข้างหน้าอย่างมั่นคงและสง่างาม วันนี้เป็นวันพิเศษวันที่พระภิกษุสงฆ์ทั่วประเทศออกจากพรรษาหลังจากได้จำพรรษาปฏิบัติธรรม และฝึกจิตตลอด 3 เดือนพลังแห่งบุญในวันนี้ จึงเปรียบเสมือนสายน้ำทองที่กำลังไหลหลั่งลงมาให้แก่ผู้มีศรัทธาผู้ที่เปิดใจฟัง และตั้งจิตในความดีวันนี้ คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเปิดรับพรแห่งชีวิตพรแห่งความมั่งคั่งความสุข และความสำเร็จที่แท้จริง ในทุกถ้อยคำแห่งบทสวดเสียงนะโมพุทธายะมะอาอุ ดังแผ่วเบาแต่ลึกซึ้งเสียงนั้น ไม่ได้เป็นเพียงเสียงของการสวดมนต์ธรรมดาหากแต่เป็นพลังแห่งจิตที่ส่งต่อจากหัวใจของผู้สวด ไปยังผู้ฟังเป็นพลังที่เชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับพลังจักรวาลพลังที่อยู่เหนือเหตุ และผลพลังที่เปี่ยมด้วยความเมตตา และความเจริญรุ่งเรืองผู้ที่ตั้งใจฟัง จึงเปรียบเหมือนกำลังเปิดประตูหัวใจของตนเองเพื่อรับพรจากสวรรค์ ผู้ฟังหลายคนอาจไม่ได้อยู่ในวัดบางคนอยู่ที่บ้านบางคน เปิดเสียงบท สวดขณะทำงานบางคน เปิดไว้ในรถระหว่างเดินทาง แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ เจตนาแห่งความดี ที่เปล่งออกมาจากใจเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้อยู่ไกลแสนไกล หากอยู่ในความสงบของจิตใจ เรานั่นเองเพียงตั้งจิตให้บริสุทธิ์ฟังด้วยความศรัทธาทุกคำสวด ก็จะกลายเป็นพลังที่ช่วยหนุนให้ชีวิต มีความก้าวหน้าความมั่งคั่ง และความสุขเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ มีคำกล่าวของครูบาอาจารย์ว่า เมื่อใจสงบบุญย่อมปรากฏ เมื่อศรัทธาเกิดโชคลาภย่อมตามมา คำพูดนี้สะท้อนความจริงของชีวิตได้อย่างลึกซึ้ง เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริงนั้นเริ่มต้นจากความมั่งคั่งภายในใจ เมื่อใจเต็มไปด้วยพลังบวกเต็มไปด้วยเมตตาความกังวลความขาดแคลน ก็จะค่อยๆจางหายไปเหลือไว้เพียงพลังแห่งความมั่นคง และความมั่งคั่งที่ดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่อง ขอให้ผู้ฟังทุกคนในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการนักสร้างสรรค์ หรือผู้ที่กำลังต่อสู้กับชีวิต ได้เปิดใจรับพลังแห่งพรนี้ ขอให้ทุกถ้อยคำในบทสวดหลอมรวม เข้ากับพลังแห่งศรัทธาในหัวใจของท่าน ขอให้พลังแห่งพระรัตนตรัยพระอินทร์พระพรหมพระนารายณ์และองค์พญานาคราช ได้ประทานพรให้ท่านพบกับความเจริญรุ่งเรืองในทุกทางให้การงานของ ท่านราบรื่นดั่งสายน้ำที่ไหล ไม่มีวันหยุดให้เงินทองไหลมาเทมา ให้คู่ค้าดีลูกค้าดีโอกาสดี เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้ที่ทำธุรกิจอาจรู้ดีว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดจากโชคเพียงอย่างเดียว แต่ต้องอาศัยทั้งความพยายาม และแรงศรัทธาพรแห่งความมั่งคั่งในวันนี้ จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงปัญญาและแรงบันดาลใจ ที่ช่วยผลักดันให้เราคิดและทำสิ่งใหม่ๆ อย่างมั่นใจขอให้ทุกคนที่ฟังในวันนี้ ได้รับพลังใจอันยิ่งใหญ่ ให้ความเหนื่อยล้าคลายลงให้แรงศรัทธากลับมาเต็มเปี่ยมอีกครั้ง ในขณะที่เสียงสวดดำเนินต่อไปบางคน อาจหลับตาเงียบๆรู้สึก ได้ถึงความอุ่นซ่านที่แผ่ซ่านอยู่ในหัวใจบางคนยิ้มออกมา โดยไม่รู้ตัวเพราะรู้สึกถึงความเบาสบายอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนความสุขนั้น ไม่ต้องหาที่ไหนไกลเพียงแค่เปิดใจรับแสงบุญ ก็จะไหลเข้าสู่ชีวิตอย่างนุ่มนวลและสงบ หลายคนอาจตั้งคำถามว่าบุญและพรเหล่านี้มีจริงหรือไม่ แต่คำตอบนั้นอยู่ในความรู้สึกของแต่ละคน เพราะเมื่อเราตั้งใจทำดีฟังด้วยใจสงบ และมีเจตนาที่บริสุทธิ์โลกภายนอก ก็จะเริ่มสะท้อนสิ่งดีๆ กลับมาการฟังบทสวดในวันนี้ จึงเป็นเหมือนการปรับจิตให้ตรงกับพลังแห่งจักรวาลเป็นการบอกตัวเองว่า ฉันพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตแล้ว ในวินาทีนั้นบางคนอาจได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองชัดเจนขึ้นบางคนรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งปลดปล่อย จากข้างในความเศร้าความกลัว หรือความกังวลที่เคยแบกไว้ค่อยๆเบาบางลงเหลือไว้เพียงความมั่นใจความสงบ และความหวังที่งอกงามขึ้นมาใหม่ในหัวใจ ขอให้ผู้ฟังในวันนี้ ได้รับพรแห่งความมั่งคั่งที่มาจากทั้งภายใน และภายนอกขอให้พลังบุญส่งผลให้การเงินของท่านมั่นคงการงานของท่านเจริญรุ่งเรืองขอให้ความคิดสร้างสรรค์ไหลลื่นเหมือนสายน้ำทอง ที่ไม่มีวันสิ้นสุดขอให้ความสุขอยู่ในทุกลมหายใจ และความสำเร็จตามมาทุกย่างก้าวที่เดินไป สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนจดจำไว้ว่า ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนไม่ใช่เพียงตัวเลขในบัญชี แต่คือความมั่นคงในใจความอุดมสมบูรณ์ของจิตวิญญาณ และความสุขที่ได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าขอให้วันนี้ เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ดี เป็นวันที่ฟ้าเปิดดินเปิดและหัวใจของทุกคนเปิดรับพรแห่งความโชคดีความร่ำรวย และความสำเร็จอย่างไม่มีที่สิ้นสุดสาธุ ใต้พื้นพิภพอันลึกซึ้งณที่ซึ่งแม่น้ำใหญ่ไหลผ่าน และรวมตัวกันเป็นหนึ่งในจักรวาลแห่งพลังนั้น เชื่อกันว่ามีพญานาคราชผู้ยิ่งใหญ่สถิตอยู่ทรงเฝ้ารักษาสมบัติแห่งโลก และพลังแห่งทรัพย์สินทั้งปวงพญานาคราช ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของงูศักดิ์สิทธิ์ในตำนานแต่คือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงการไหลเวียน และความมั่งคั่งที่เกิดจากศรัทธา และความเพียรพยายามของมนุษย์ ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าขานกันมานับร้อยปีว่า หากผู้ใดตั้งจิตสวดมนต์อัญเชิญพญานาคราชในวันศักดิ์สิทธิ์เช่นวันมหาปวารณา หรือวันพระใหญ่ด้วยความเคารพ และใจบริสุทธิ์พญานาคราช จะเปิดเส้นทางทรัพย์สินให้แก่ผู้นั้นให้โชคลาภเงินทอง และโอกาสไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสายเหมือนสายน้ำแห่งแม่น้ำโขง ที่ไม่มีวันหยุดนิ่งพลังแห่งพญานาคนั้นเชื่อมโยงกับพลังแห่ง ธรรมชาติและสติของมนุษย์ เพราะเมื่อจิตสงบเหมือนผืนน้ำพลังแห่งโชคลาภก็จะสะท้อนกลับมาอย่างชัดเจน ในวัดที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำใหญ่ มีผู้คนมากมายมาร่วมสวดมนต์ในวันนี้เสียงบทสวด พญานาคราชนะกัปปติโตนมามิหัง ดังขึ้นพร้อมกันอย่างสงบ แต่ทรงพลังทุกคำสวดเปรียบเสมือนคลื่นเสียงที่ไหลผ่านสายน้ำ ทองคำสั่นสะเทือนถึงพญานาคในบาดาลให้รับรู้ถึงแรงศรัทธาของมนุษย์พลังแห่งคำสวดนั้น ไม่ได้เพียงส่งขึ้นสู่ฟ้า แต่ยังไหลลงสู่ใต้พื้นพิภพสื่อสารกับพลังของพญานาคให้ตื่นจากการจำศีล เพื่อออกมาโปรดสัตว์ และมอบพรแห่งความมั่งคั่งให้แก่ผู้ที่ตั้งจิตด้วยใจบริสุทธิ์ บางคนหลับตาเห็นภาพพญานาคเลื้อยขึ้นจากแม่น้ำร่างใหญ่สง่างามแววตาเปี่ยมด้วยเมตตา และความสงบนิ่งเสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆ เหมือนเป็นสัญญาณของการตอบรับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังเปิดทางใหม่ให้ชีวิตพญานาค คือสัญลักษณ์ของพลังที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราพลังที่สามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เมื่อเรามีศรัทธาและความตั้งใจจริงจิตใจของ เราจะเชื่อมต่อกับพลังแห่งธรรมชาติ และสิ่งที่เราปรารถนาก็จะเริ่มไหลมาอย่างช้าๆแต่มั่นคง ในโลกของการทำธุรกิจความมั่งคั่งไม่ได้มาจากโชคชะตาเพียงอย่างเดียวหาก แต่เกิดจากความสมดุลระหว่างพลังของการให้ และการรับเหมือนสายน้ำที่ต้องไหลไม่หยุดหากหยุดเมื่อใดน้ำจะขุ่นและนิ่ง เมื่อนั้นความมั่งคั่งก็จะหยุดไหลเช่นกันพญานาคราช จึงเป็นตัวแทนของพลังแห่งการไหลเวียน ผู้ฟังที่ตั้งใจสวดในวันนี้ จึงไม่เพียงอธิษฐานเพื่อทรัพย์สิน แต่ยังเพื่อเปิดใจให้พร้อมรับพลังใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิต ขอให้พญานาคราชเปิดทางแห่งความมั่งคั่งแก่ผู้ที่ฟังบทสวดนี้ ขอให้การเงินของท่านไหลเหมือนสายน้ำที่ใสสะอาด ไม่รู้จบขอให้การงานของท่านราบรื่นเหมือนคลื่นน้ำที่พัดพาเรือไปอย่างมั่นคง ขอให้โอกาสดีๆ เข้ามาเหมือนฝนบุญที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องขอให้ทุกความเหนื่อยยาก ที่เคยเผชิญกลายเป็นพลังแห่งการเติบโต และขอให้จิตใจของท่านเปี่ยมไปด้วยความสงบ เยือกเย็นและความเชื่อมั่นในเส้นทางที่ตนเดิน ผู้ประกอบการจำนวนมากในประเทศไทยมักกล่าวว่า เมื่อเรามีศรัทธาในสิ่งที่ดีพลังแห่งโชคก็จะอยู่ข้างเราเสมอ คำกล่าวนี้สะท้อนถึงพลังแห่งพญานาคราชที่ไม่ได้อยู่ไกลหากอยู่ในความเชื่อมั่น และจิตใจที่กล้าแกร่งของเราการอัญเชิญพญานาคราชในวันนี้ จึงไม่ใช่เพียงพิธีกรรมทางศาสนา แต่คือการปลุกพลังศรัทธาในตัวเองการเปิดทางให้สติ และความมุ่งมั่นนำพาไปสู่ความสำเร็จอย่างมั่นคง เมื่อเสียงบทสวดดำเนินต่อเนื่องเสียง มหาลาพังภวันตุเม ดังผสมเข้ากับเสียงระฆังจากวัดที่อยู่ไกลออกไปบรรยากาศเต็มไปด้วยพลังที่ยาก จะอธิบายทุกคนรู้สึกเหมือนถูกโอบล้อมด้วยแสงทองแห่งบุญความเย็นซ่านทั่วร่าง และหัวใจเหมือนสายน้ำที่ไหลผ่านความโลภความกลัว และความสงสัยค่อยๆละลายหายไปเหลือไว้เพียงความศรัทธาที่มั่นคงและความอุ่นใจ ขอให้พญานาคราชช่วยเปิดทางให้ผู้ฟังทุกคนในวันนี้ ได้รับความมั่งคั่งอย่างแท้จริงทั้งในทางวัตถุ และทางจิตวิญญาณขอให้ท่านได้รับแรงบันดาลใจใหม่ๆ ในการทำงานการสร้างสรรค์ และการใช้ชีวิตขอให้ทุกการตัดสินใจเต็มไปด้วยปัญญา และโชคดีขอให้ชีวิตของท่านเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความสุขความมั่งคั่ง และความสงบเย็นดังสายน้ำศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคที่ไม่มีวันเหือดแห้ง ในช่วงเวลานั้นเสียงลมพัดแรงขึ้นเล็กน้อยกลิ่นหอมของดอกไม้จากแท่นบูชาแผ่ซ่านไปทั่วทุกคนต่างพนมมือหลับตาพร้อมเอ่ยในใจว่า ขอให้พญานาคราชเปิดทางแห่งความมั่งคั่ง เสียงคำอธิษฐานนั้นดังขึ้นพร้อมกันราวกับเป็นเสียงเดียวกันที่สวรรค์ สามารถได้ยินความเชื่อ และศรัทธาได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกลายเป็นพลังอันบริสุทธิ์ที่ไหลไปทั่วทั้งผืนแผ่นดิน และในขณะนั้นเองเหมือนพลังแห่งจักรวาลได้ขานรับสายน้ำในแม่น้ำใหญ่ ไหลเชี่ยวขึ้นเล็กน้อยแสงอาทิตย์ สะท้อนเป็นสีทองเข้มเหมือนทองคำความรู้สึกอิ่มเอม และสงบลึกแผ่ซ่านอยู่ในใจของทุกคน ไม่มีคำพูดใดจะอธิบายได้นอกจากคำว่าศรัทธา วันมหาปวารณาปีนี้ จึงกลายเป็นวันที่จิตใจของผู้คนมากมายได้รับการปลุกพลังใหม่อีกครั้งวันที่พญานาคราช เปิดประตูโชคลาภและเส้นทางแห่งความมั่งคั่งให้กับทุกคนที่มีศรัทธาขอให้บุญ และพลังแห่งวันนี้อยู่กับทุก ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวันมนุษย์ต่างดิ้นรนหาเส้นทางแห่งความมั่นคงบางคนเหนื่อยกับการทำงานบางคนแบกภาระของชีวิต จนแทบไม่มีเวลาแม้แต่จะหายใจวันเช่นนี้ จึงเป็นโอกาสให้เราหยุดนิ่งตั้งใจฟังเสียงสวดแห่งศรัทธา และขอให้พลังแห่งจักรวาลเปิดทางให้เงินทองไหลมาเทมาโชคลาภไม่ขาดสายทุกคำสวดเปรียบเสมือนการเคาะประตูแห่งโชคดีให้เปิดออก อีกครั้ง เสียงนะโมพุทธายะมะอาอุ ดังแผ่วเบาแต่มั่นคงแทรกซึมเข้าสู่ใจของผู้ฟังเสียงนั้น ไม่ได้เป็นเพียงบทสวดธรรมดา แต่คือพลังแห่งความศรัทธาที่ส่งต่อไปยังสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนฟ้า และดินผู้ที่ฟังด้วยใจสงบ จะรู้สึกได้ถึงพลังที่ค่อยๆแผ่ซ่านไปทั่วทั้งร่างเหมือนสายน้ำเย็นที่หล่อเลี้ยงหัวใจที่เคยเหนื่อยล้า ให้กลับมาชุ่มชื่นอีกครั้งพลังศักดิ์สิทธิ์นั้นเริ่มเคลื่อนไหวอย่างช้าๆแล้วนำความโชคดีเข้า มาในชีวิตอย่างที่ยากจะอธิบาย ในวัดแห่งหนึ่งริมฝั่งน้ำเสียงบทสวด มหาลาพังภวันตุเม ดังก้องสะท้อนอยู่ในโบสถ์เสียงพระภิกษุ และผู้คนที่ร่วมสวดประสานกันเป็นเสียงเดียวเสมือนคลื่นพลังที่กระเพื่อมออกไปทั่วทิศเสียงนั้น ช่างมีพลังจนแม้ แต่ผู้ที่ฟังอยู่ไกลก็รู้สึกได้ถึงแรงสะเทือนแห่งบุญทุกคำสวดนั้น คือถ้อยคำแห่งการเรียกพลังแห่งโชคลาภให้เข้ามาในชีวิตเป็นเสียงที่สื่อถึงความหวังความตั้งใจ และความเชื่อมั่นว่าฟ้าเปิดให้กับผู้มีศรัทธาเสมอ ขอให้เงินทองไหลมาเทมาเหมือนสายน้ำแห่งแม่น้ำโขงที่ไม่เคยหยุดไหลขอให้โชคลาภไม่ขาดสายดั่งสายลมที่พัดมาไม่รู้จบพลังแห่งคำอธิษฐานนี้ไม่ใช่เพียงถ้อยคำที่เอ่ยออกจากปากแต่คือแรงสั่นสะเทือนจากจิตวิญญาณของผู้ฟังที่ส่งไปถึงฟ้าและพญานาคราชผู้คอยเฝ้ารักษาสมบัติใต้บาดาลเมื่อใจของเราบริสุทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จะเปิดทางให้พลัง แห่งโชคหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด หลายคนกล่าวว่าเมื่อสวดมนต์หรือฟังบทสวดนี้ทุกวันจะรู้สึกเหมือนชีวิตเริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้าๆปัญหาที่เคยหนักเริ่มเบาโอกาสใหม่เริ่มปรากฏเงินที่เคยขาดก็เริ่มไหลมาอย่างต่อเนื่องนี่คือพลังของศรัทธาที่แท้จริงเพราะเมื่อใจเราสงบเราจะเห็นทางแห่งโชคลาภที่ซ่อนอยู่ในความพยายามและความดีที่เราสร้างมาเสมอ ในชีวิตของผู้ประกอบการหรือคนทำงานอิสระบางครั้งโชคไม่ได้มาจากการคาดหวังหากแต่มาจากพลังของความตั้งมั่นและเจตนาที่บริสุทธิ์เหมือนพญานาคที่เคลื่อนไหวอย่างช้าๆใต้แม่น้ำแต่ทรงพลังอย่างยิ่งเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมพญานาคก็จะขึ้นมาจากบาดาลนำพาโชคลาภและความมั่งคั่งมาสู่ผู้ที่มีศรัทธาและทำดีไม่หยุด ขอให้ผู้ฟังทุกคนในวันนี้ได้รับพรจากสวรรค์ขอให้เงินทองหลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตของท่านอย่างต่อเนื่องให้ทุกโอกาสดีไหลมาสู่มือของท่านโดยไม่คาดคิดขอให้ธุรกิจของท่านเจริญงอมเหมือนต้นโพที่หยั่งรากลึกในดินแห่งบุญขอให้ความคิดสร้างสรรค์ไหลลื่นเหมือนน้ำตกที่ไม่เคยแห้งขอดให้ทุกโครงการที่ท่านตั้งใจไว้สำเร็จสมบูรณ์ด้วยพลังแห่งโชคและปัญญา เมื่อเสียงสวดดำเนินต่อไปจิตใจของผู้ฟังเริ่มนิ่งและเบาสบายความกังวลความกลัวและความไม่แน่ใจเริ่มจางหายไปเหลือไว้เพียงพลังแห่งความศรัทธาและความเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งที่ตั้งใจจะเป็นจริง นั่นคือความมั่งคั่งที่แท้จริงมันเริ่มจากภายในใจก่อนจะปรากฏออกมาในรูปของโชคลาภภายนอก บางคนอาจรู้สึกถึงพลังอบอุ่นเหมือนแสงทองที่ส่องผ่านหัวใจบางคนรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งเบาออกจากอกความเครียดที่สะสมมานานเริ่มละลายหายไปแทนที่ด้วยความสบายใจและความมั่นใจว่าชีวิตกำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ในช่วงค่ำขณะที่เสียงสวดสุดท้ายดังขึ้นเสียง สาธุจากผู้คนดังพร้อมกันทั่วทั้งวัด เสียงนั้นเต็มไปด้วยพลังของความขอบคุณและการยอมรับในสิ่งดีที่กำลังเกิดขึ้นกับชีวิตบางคนปิดตาเงียบๆแล้วอธิษฐานในใจว่าขอให้เงินทองไหลมาเทมาโชคลาภไม่ขาดสาย เสียงคำอธิษฐานนั้นสะท้อนสู่สวรรค์เหมือนแสงเทียนที่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าในคืนมืด วันมหาปวารณานี้จึงไม่ใช่เพียงวันแห่งศาสนาแต่เป็นวันที่หัวใจของมนุษย์ได้กลับมาสัมผัสพลังแห่งศรัทธาอีกครั้งเป็นวันที่เตือนให้เราระลึกว่าความมั่งคั่งไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สินเพียงอย่างเดียวแต่เริ่มจากความสงบความเชื่อมั่นและพลังบวกในจิตใจ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านในวันนี้มีชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยแสงทองแห่งความเจริญรุ่งเรืองให้ความสุขและความสำเร็จอยู่กับท่านทุกวันให้เงินทองไหลมาเทมาโชคลาภไม่ขาดสายดังสายน้ำแห่งบุญ ที่ไม่มีวันหยุดขอให้ทุกสิ่งที่ท่านปรารถนาเป็นจริงตามแรงศรัทธาและขอให้พลังแห่งบุญในวันนี้นำพาชีวิตของท่านไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงและความสำเร็จอัน ยั่งยืนสาธุ วันนี้คือวันมหาปวารณาวันแห่งการสิ้นสุดพรรษาของพระภิกษุสงฆ์ทั่วแผ่นดิน หลังจากได้บำเพ็ญเพียรปฏิบัติธรรม และตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อความสงบเย็นแห่งโลกตลอด3 เดือนเต็มพลังบุญในวันนี้ จึงเข้มข้นกว่าวันใดๆ เป็นวันที่เทพเทวาทั้งหลาย เปิดประตูแห่งบุญเปิดทางแห่งโชคลาภและเปิดคลังทรัพย์จากสวรรค์ให้ผู้มีศรัทธาได้รับผลแห่งการกระทำดี ขอให้บุญแห่งวันนี้ เปิดดวงเปิดโชคเปิดทรัพย์ให้ทุกคนที่ตั้งใจฟัง และตั้งจิตบริสุทธิ์ได้รับพลังแห่งความรุ่งเรืองเหมือนแสงอาทิตย์ ที่ส่องผ่านม่านหมอกทุกคำสวดทุกลมหายใจที่เต็มไปด้วยความศรัทธาจะกลายเป็นแสงแห่งบุญที่ห่อหุ้มตัวเราไว้ชำระความเศร้าหมองที่เคย มีให้สลายหายไปเหลือไว้เพียงพลังแห่งความหวัง และความมั่นคงในใจ ในวัดกลางหมู่บ้านเสียงสวดมนต์ดังขึ้นเป็นจังหวะช้าๆเสียงนะโมพุทธยะมะอาอุมหาลาพังภวันตุเม ก้องสะท้อนอยู่ในอากาศอย่างต่อเนื่องเหมือนกระแสคลื่นแห่งพลังที่ไหลเวียนไปทั่วทิศผู้คนมากมายพนมมือหลับตา และตั้งจิตให้แน่วแน่กับเสียงนั้นความเงียบสงัดของเช้าวันนี้ กลับเต็มไปด้วยพลังอันละเอียดอ่อนที่สัมผัสได้ลึกในหัวใจ มีหญิงชราผู้หนึ่งที่มาทำบุญทุกปีเธอหลับตา และยิ้มอย่างสงบเธอบอกว่า ทุกครั้งที่ฉันตั้งจิตในวันเช่นนี้ชีวิต เหมือนถูกเปิดใหม่อีกครั้งสิ่งที่เคยปิดสิ่งที่เคยติดขัดเริ่มคลายออกทีละน้อย คำพูดของเธอสะท้อนความจริงอันลึกซึ้ง เพราะบุญนั้นไม่ใช่เพียงผลจากการถวายสิ่งของ แต่เกิดจากเจตนาที่บริสุทธิ์ และแรงศรัทธาที่ตั้งมั่นเมื่อเราทำความดี และตั้งใจจริงพลังแห่งบุญก็จะเคลื่อนไหว เพื่อเปิดเส้นทางใหม่ให้ชีวิตอย่างอัศจรรย์ สำหรับผู้ประกอบการหรือคนทำงานอิสระวันนี้ คือวันแห่งการเริ่มต้นใหม่ วันที่พลังของจักรวาลกำลังหนุนให้สิ่งที่เราทำสำเร็จลุล่วงขอให้บุญแห่งวันนี้ เปิดดวงของท่านให้สว่างขอให้โชคลาภเข้ามาในทุกโอกาส และขอให้ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลเข้ามาอย่างมั่นคงดั่งสายน้ำแห่งบุญ ไม่มีวันเหือดแห้งเมื่อใจของเราตรงกับพลังแห่งบุญเส้นทางชีวิตที่ เคยมืดบอดก็จะเริ่มมีแสงสว่างนำทาง พลังบุญนั้นไม่จำกัดอยู่ในวัด หรือพิธีกรรมเท่านั้นหากอยู่ในทุกการกระทำของเราอยู่ ในคำพูดที่เปี่ยมด้วยเมตตาอยู่ในความตั้งใจดีที่เราส่งต่อให้คนรอบข้างบุญที่แท้จริง คือพลังแห่งการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และเมื่อเราทำสิ่งนั้นด้วยใจจริงดวงของเราก็จะค่อยๆเปิดออกเหมือนดอกบัวที่บานท่ามกลางแสงอาทิตย์แห่งฤดูใหม่ ขอให้บุญแห่งวันนี้เปิดประตูชีวิตของทุกคนให้กว้างขึ้นขอให้หนทางแห่งความสำเร็จปรากฏ แก่ผู้ที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคขอให้แรงศรัทธาในใจท่านกลายเป็นพลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้ทุกก้าวที่เดินเต็มไปด้วยพลังของบุญและปัญญาที่ส่องนำทางขอให้การงานของท่านราบรื่นการเงินมั่นคงและความสัมพันธ์กับผู้คนรอบตัวเต็มไปด้วยความ เข้าใจและเมตตา ในยามบ่ายแสงแดดอุ่นส่องลอดผ่านเมฆเขาทุกอย่างดูสงบแต่เปี่ยมไปด้วยชีวิตผู้คนบางคนกลับจากวัดบางคนยังคงสวดมนต์อยู่ที่บ้านบางคนเปิดเสียงบทสวดเบาๆในที่ทำงานแม้ไม่ได้อยู่ในสถานที่เดียวกันแต่พลังแห่งศรัทธากลับเชื่อมโยงทุกคนไว้ในสายบุญเดียวกันเป็นเครือข่ายแห่งพลังดีที่แผ่กระจายไปทั่วทั้งแผ่นดิน เสียงสวดขอให้บุญแห่งวันนี้เปิดดวงเปิดโชคเปิดทรัพย์ดังขึ้นอีกครั้งเหมือนเสียงประกาศจากสวรรค์ที่เตือนให้เราจำไว้ว่าโชคลาภไม่ได้มาจากการรอคอยแต่เกิดจากการกระทำที่ดีและเจตนาที่บริสุทธิ์บุญที่เราสร้างในวันนี้จะกลายเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความเจริญที่เติบโตในวันพรุ่งนี้ เมื่อถึงเย็นผู้คนมากมายกลับบ้านด้วยรอยยิ้มและหัวใจที่สงบพวกเขารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เบาและอ่อนโยนอยู่ในใจเหมือนมีแสงบางอย่างส่องนำทางให้เห็นอนาคตที่ชัดเจนขึ้นทุกคนต่างเชื่อมั่นว่าบุญในวันนี้จะไม่สูญเปล่าแต่จะพลิบานเป็นความโชคดีความสุขและความสำเร็จในไม่ช้า ฟ้าค่ำลงเสียงระฆังวัดดังขึ้นอีกครั้งราวกับคำอวยพรจากสวรรค์ขอให้บุญแห่งวันนี้เปิดดวงเปิดโชคเปิดทรัพย์ เสียงนั้นก้องอยู่ในใจของผู้ฟังทุกคนพร้อมกับแสงเทียนที่ส่องวาบอยู่ในความมืดเป็นภาพแห่งศรัทธาอันงดงามที่ไม่มีวันดับเหมือนพลังแห่งบุญที่ไม่มีวันสิ้นสุดขอให้วันนี้เป็นวันเริ่มต้นของสิ่งดีๆในชีวิตเป็นวันที่โชคลาภและทรัพย์สินจะไหลเข้ามาไม่หยุดเป็นวันที่จิตใจสงบและมั่นคงพร้อมเดินต่อไปบนเส้นทางแห่งบุญด้วยความหวังและความสุขที่แท้จริงสาธุ ยูเซ่ ข้าพเจ้าน้อมถวายบุญกุศลแห่งการสวดมนต์ในวันนี้แด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แด่บิดามารดาครูบาอาจารย์และสรรพสิ่งทั้งหลายที่มีพระคุณในชีวิตพลังแห่งคำถวายนี้มิใช่เพียงคำพูดหากแต่เป็นพลังแห่งความกตัญญูที่เกิดจากหัวใจอันอ่อนน้อม เมื่อเรายอมวางความหยิ่งผยองและความยึดมั่นในตนเองลงเราจะสัมผัสได้ถึงความสว่างที่เกิดขึ้นภายในเป็นแสงแห่งบุญที่ไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่าแต่สามารถรับรู้ได้ด้วยใจ ในทุกบทสวดที่ได้เอื้อนเอ่ยออกไปตลอดทั้งวันไม่ว่าจะเป็นคำระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณหรือคำขอพรให้โชคลาภความมั่งคั่งความสำเร็จล้วนเต็มไปด้วยพลังแห่งศรัทธาเสียงสวดเหล่านั้นเปรียบดังสายน้ำแห่งบุญที่ไหลผ่านใจของผู้สวดไปยังผู้ฟัง และจากผู้ฟังกลับคืนสู่จักรวาลเป็นวัฏจักรแห่งพลังบุญที่หมุนเวียนไม่สิ้นสุด สำหรับคนทำงานคนสร้างสรรค์หรือผู้ประกอบการพลังแห่งบุญในวันนี้ไม่เพียงส่งผลต่อจิตใจให้สงบแต่ยังเป็นแรงผลักให้ชีวิตก้าวหน้าอย่างมั่นคงเพราะบุญคือพลังที่มองไม่เห็นแต่ทรงอิทธิพลเหนือเหตุผลทางโลกบุญเปรียบเสมือนแสงไฟที่ส่องทางให้เราในยามที่ชีวิตมืดมนและเปรียบเสมือนร่มเงาแห่งเมตตาที่ปกป้องเราในวันที่เหนื่อยล้าเมื่อใจเต็มไปด้วยบุญ เราจะมองเห็นโอกาสในสิ่งเล็กๆที่คนอื่นมองข้าม และจะมีพลังที่จะลุกขึ้นอีกครั้งแม้ในวันที่ล้ม ข้าพเจ้าน้อมถวายบุญกุศลแห่งการสวดมนต์ในวันนี้เพื่อให้สรรพชีวิตทั้งหลายได้รับแสงแห่งเมตตาและความสงบขอให้ผู้ที่ทุกข์ได้พ้นทุกข์ผู้ที่หลงได้พบทางสว่าง และผู้ที่หมดหวังได้เห็นแสงแห่งโอกาสใหม่ขอให้บุญแห่งนี้เป็นสะพานแห่งความเมตตาที่เชื่อมโยงผู้คนเข้าหากันในความรักความเข้าใจและความดี เสียงลมพัดผ่านต้นโพหน้าวัดใบโพไหวแผ่วเบาเหมือนกำลังอนุโมทนาบุญกุศลที่เราทำในวันนี้มิได้หายไปไหนหากแต่กลายเป็นพลังละเอียดที่แทรกซึมไปในชีวิตประจำวันของเรามันจะช่วยให้การงานราบรื่นการตัดสินใจชัดเจนและชีวิตมีความสมดุลมากขึ้นผู้ที่เข้าใจพลังของบุญย่อมเข้าใจว่าความสุขแท้จริงไม่ได้เกิดจากสิ่งของแต่เกิดจากการ ให้การเสียสละและการมีใจที่สงบ มีเรื่องเล่าว่าครูบาอาจารย์รูปหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า บุญเปรียบดังดอกไม้หอมที่เราปลูกไว้ในใจยิ่งรดน้ำด้วยศรัทธา และการกระทำที่ดีกลิ่นหอมยิ่งกระจายไปไกล วันนี้เราทุกคนได้รดน้ำให้กับดอกไม้แห่งบุญในใจตนเองผ่านการสวดมนต์การตั้งจิตการอุทิศผลแห่งความดี และการรู้จักขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้มีพระคุณในชีวิต ในยามค่ำเสียงสวดสุดท้ายของวันดังขึ้น อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะมะอาอุ เสียงนั้นก้องกังวานและสงบนิ่งเป็นเสียงที่ไม่เพียงอยู่ในโบสถ์หรือวัดเท่านั้น แต่ดังก้องอยู่ในใจของทุกคนที่มีศรัทธาผู้คนพนมมือหลับตาและกล่าวคำสุดท้ายอย่างพร้อมเพรียงว่า ข้าพเจ้าน้อมถวายบุญกุศล แห่งการสวดมนต์ในวันนี้ บางคนมีน้ำตาเอ่อเพราะในความเงียบงันนั้น พวกเขารู้สึกถึงความปลดปล่อยความโล่งใจ และความเบาสบายที่ไม่อาจหาคำมาอธิบายได้ ในช่วงเวลานั้นเหมือนฟ้าดินหยุดนิ่งสายน้ำแห่งบุญค่อยๆไหลเวียนไปทั่วจักรวาลแผ่ไปถึงคนที่เรารัก และแม้แต่คนที่เราเคยโกรธบุญ ไม่เลือกผู้รับเพียงเรา มีเจตนาอันบริสุทธิ์ พลังนั้นก็จะส่งต่อไปยังทุกชีวิต ที่ต้องการแสงสว่างผู้ฟังหลายคนกล่าวว่า เมื่อถวายบุญแล้วรู้สึกเหมือนชีวิตเริ่มเบาความทุกข์ที่เคยแน่นในอกเริ่มคลาย เหมือนเปิดประตูใหม่ ให้ลมหายใจแห่งความสุขไหลเข้ามา สำหรับผู้ที่กำลังเดินบนเส้นทางแห่งความสำเร็จบุญคือแรงหนุนที่มองไม่เห็น แต่ทรงพลังที่สุด เพราะบุญช่วยให้เราไม่หลงลืมความเป็นมนุษย์ ช่วยให้เรารู้จักให้ก่อนรับ และช่วยให้เราเข้าใจว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงคือการมีจิตใจที่อุดมสมบูรณ์บุญ ไม่ได้เปลี่ยนชีวิตในทันที แต่จะค่อยๆหล่อเลี้ยงเหมือนสายน้ำที่หล่อเลี้ยงต้นไม้จนวันหนึ่งเราจะเห็นผลแห่งความดี ที่เติบโตขึ้นอย่างมั่นคง เมื่อเสียงสวดสิ้นสุดแสงเทียนสุดท้ายดับลงทุกคนยังคงนิ่งอยู่ในความเงียบรู้สึกถึงความอิ่มเอม ในใจที่ไม่อาจอธิบายได้บางคนพนมมือแน่นและเอ่ยเบาๆว่า ขอให้บุญนี้ส่งถึงคนที่ฉันรัก และคนที่ล่วงลับไปแล้ว คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความเมตตา และความจริงใจเป็นช่วงเวลาที่จิตใจของมนุษย์เชื่อมโยงกับพลังแห่งจักรวาลอย่างลึกซึ้ง ข้าพเจ้าน้อมถวายบุญกุศลแห่งการสวดมนต์ในวันนี้ แด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คอยคุ้มครองแด่แผ่นดินไทย แด่สรรพชีวิตทุกดวงขอให้บุญนี้ เป็นพลังแห่งความสุขความสงบ และความเจริญรุ่งเรืองให้กับทุกคนขอให้ทุกดวงใจ ได้สัมผัสความสงบเย็น และขอให้บุญแห่งวันนี้ เป็นแสงนำทางให้ชีวิตก้าวเดินต่อไปด้วยปัญญาความเมตตา และความหวังอันไม่สิ้นสุดสาธุ เมื่อเสียงสวดสุดท้ายจบลงความเงียบสงบก็ปกคลุมทั่วทั้งวัดเหมือนโลกทั้งใบหยุดนิ่ง เพื่อให้หัวใจของผู้ศรัทธาได้ซึมซับพลังแห่งบุญที่แผ่กระจายอยู่รอบตัวแสงเทียน ที่ค่อยๆริบหรี่ลงสะท้อนอยู่บนใบหน้าของผู้คนที่เต็มไปด้วยความอิ่มเอม และความสุขภาย ในไม่มีคำพูดใดจำเป็นต้องเอ่ยออกมาเพราะทุกคนต่างรับรู้ในใจว่าวันนี้ คือวันที่บุญได้เกิดขึ้นอย่าง แท้จริงวันแห่งการเปิดดวงเปิดโชคเปิดทรัพย์ และเปิดหัวใจให้กลับมาสงบเย็นอีกครั้ง ในยามที่โลกภายนอกเต็มไปด้วยความวุ่นวายการได้หยุดฟังเสียงแห่งศรัทธา และตั้งจิตอธิษฐานอย่างบริสุทธิ์เช่นนี้ คือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิต มันคือช่วงเวลาที่เรากลับมาพบกับตนเอง และตระหนักว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่เพียงเงินทอง หรือชื่อเสียง แต่คือความสงบความเมตตา และความศรัทธาที่อยู่ภายในใจ ขอให้บุญแห่งวันนี้ส่งผลให้ชีวิตของท่านเต็มไปด้วยความสุขความสำเร็จ และความอุดมสมบูรณ์ขอให้แสงทองแห่งบุญนำทางให้ทุกการงานราบรื่นการเงินเฟื่องฟู และจิตใจมั่นคงในทุกย่างก้าว หากท่านรู้สึกถึงพลังแห่งความสงบนี้ และอยากแบ่งปันให้คนรอบข้างได้รับรู้เหมือนกันอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อร่วมเดินทางบนเส้นทางแห่งศรัทธา และความมั่งคั่งนี้ไป ด้วยกันเพราะทุกครั้งที่เราฟังด้วยใจบริสุทธิ์บุญใหม่ ก็จะเกิดขึ้นเสมอสาธุ